อ่ะ เอาไป ล้างเลย ห้องเก็บของมันเนี่ย ของเต็มเนี่ยไม่มีนั่งเก้าอี้เลยไม่จะมีที่นอนอ่ะมันดูดิ ไม่มีเลย เนี่ยกูไม่ได้กูได้เดี๋ยวก็กินนอนกูละ ไม่เป็นไร ก็ ผมมันไปนั่งมาในเกมเลยนะผมโอ้ย จะมีเก็บห้องเก็บของนะ โอ้ยนานมากเลย ของมันเยอะมันก็เปลี่ยนห้องใหม่ ก็ไปเปลี่ยนสลับใหม่ ใครมาเปลี่ยนซ่อมแบบมัน กูไม่อยากกับไฟชอเกตไม่อยากนอกเจอสาวเกต กูนี่ <laughs> เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปทำไมแล้วไปกลับไปเล่นเกมผีกันนะ ไม่กลัวกลับไปดูอะไรแค่เกมนะ <laughs> ไปความเลยไป
โอเคเดี๋ยวกับเกมนะ ไม่มีอันนี้อะไรวะ เดี๋ยว มานอนเล่นเกมมัน ไม่คืออะไรนะ โอ้ไม่มีนั่งเก้าอี้เวียงเลย คนอยู่ที่ไหน ยังจะไม่ดูเหรอ ใคร อ๋ออันนี้คุยกัน เมียมาใช่ไหมปิดเข้าเกมหนัง อุ้ยอันนี้คือเดี๋ยวไหนนะอันนี้มือถือนะมือถือเป็นใส่ไปถ่ายรูปไม่อยู่นะ เดี๋ยวก็ไม่ไปทำไมกันไปจอไปนึงอ่ะ แล้วก็เจอโทรศัพท์แน่นอนนะ ก็เจอผีอ่ะ โทษโทษกันไม่คุยกันไอ้ห่วยเลยก็เจอโทรศัพท์ไม่สามารถเสียไปนังอ่ะ ก็เจอโทรศัพท์เนี่ย น่าจะเป็นพัดลมภาพเป็นเนี่ย สวรรค์ กดเย อ๋อ โอ้ ใครว่ามือถือเลยดีกันหน่อย เวงไอ้เฮียงเว้ยซ้ำเสียงไอ้ ไม่ใช่ โอ้สฟ้าเพลงไปยังไปแปลกมันเนี่ย อะไรนูนเหรอ โอ้โห เสียงแมง มีนี่ ใครวะ โอ้โห what the เดี๋ยวนะ อ๋อ กดวิ่งได้ไหม ไม่ได้ โอ้สว่าห้ามกดวิ่งนะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ได้ไหม อ๋อ ท่อน้ำ ทำอะไรอ่ะ มีน้ำใส โอ้
The number you dialed is not a working number. Please check the number and dial again.
สยอง เลย
El número que marcó no está en servicio. Verifíquelo y márquelo de nuevo.
Message 3 GA03MN.
ไอ้เหี้ยสยองเลยสัตว์เลยเอาทำไมเดินไม่ได้อ่ะ ช่างจะเจอมากอ่ะจะคนอย่างเดียวละ มาดูหน้าเดี๋ยวเชียร์ขึ้นมานะ สวัสดีคุณ เดินนี่ โอเครับสายไป โอ้โห เดินนุ่มบี ใครมาทำลายของมาเนี่ย อันนี้นกเมียใช่ไหม ลูกเมีย นั่นก็ใช่นะ อะไรก็ใช่นกเมีย จริงๆด้วย มีอะไรห้องนี้ไหม โอ้ ไอ้เหี้ยกูจะยงเลย อะไรวะ โอ้โห มึงให้ร้องเลยนะ แต่ทำไมครับ ไม่ได้ มีอะไรข้างล่าง ยาด้วยนะ สวัสดี ขอถ่ายรูปได้ไหม อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้มียาเนี่ยเหรอ คืออะไร เสียงมันดังอ่ะ โอ้โห โอ้โห อุ้ยเชี่ยเดี๋ยวกล้องกู กล้องล่วง มันสยง โอเค เสียงอะไรก็แกวะ นะ อย่าจำนะ จำแน่นะ อะไรวะน่ะ โอเค เสร็จแล้ว มันยังมันทำอะไรห้องนี้วะ อันนั้นโตวะ เดี๋ยวนะ ไปห้องน้ำโอเค อย่าจำนะครับอย่าจำสแกร์ด้วยครับ น่ากลัวนี่นะ ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ อย่า โอ้ my god ใจจับ เมื่อกี้อะไรวะน่ะ โอ้โห ชั้นที่คุณ อยู่ที่ไหนอะ มันมีรอยเลือดด้วย ไม่คืออะไรวะน่ะ ยังไม่รู้หรอ เอาไป KL หลังกูอยากจะจำมันกูเลิก คืออะไรวะน่ะ เฮ้ยปืน ทำอะไรวะนะ เดี๋ยวยังวะ อย่าไปไหนวะเนี่ยอย่านะ ที่นี่ อยู่ที่ไหนวะน่ะ ลืมรอนะ ใครมันถึงเธอโทรศัพท์ไปยังไม่จบเหรอ ไปไม่ได้มัน เฮ้ยหลบไหมอ่ะ อ่ะ อ้าว คนยังอยู่ขึ้นสวรรค์เนี่ย อ้าว โอ้ผมตายอ่ะ เฮ้ย อ๋อผมตายอ่ะ อ๋อยังไม่ตาย เดี๋ยวเลย งงแล้ว
A few minutes later.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สยองเลยสัก ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ยเหี้ย ไอ้หูฟังกู โอ้โห อยู่ทำไม อ๋อ อะไร นี่ อย่า วิ่งทำไม มันวิ่งไม่ได้อ่ะ อะไรจบละ จบละ ไว้กับ ตึง โอ้ยเชี่ย เคียน่ากลัวใช่ไหม โอเค ทำไมดูจริง โอเค เอาละครับวันนี้ก็คันนี้พอนะก็นิดนึงกดแชร์กด subscribe นะก็กระชิมหน้ากับเป็นเพลงนี้กันก็คันนี้พอนะครับผู้ชม ก็มันนี้เริ่มร้อนก็เริ่มร้อนมากก็กระชิมหน้านะก็กดแชร์กด subscribe หน่อยไปแล้วสวัสดีครับ ไปแล้ว เริ่มร้อนเลยนะแม่งถ่ายคลิป10 วิไอ้เหี้ย โอ้ยไปแล้ว